เหมือนคนชอบมองว่าเพศเราจะเปย์แต่ผู้ชายเดี๋ยวเราก็อยากให้ผู้หญิงทั้งประเทศรู้ว่าพี่เอเปย์ผู้หญิงด้วยนะคะลูก ต่อไปนี้ตั๊กแตนจะร้องเพลงได้หมดทุกเพลงของแกรมมี่นะคะไม่ถูกไงคะเลยซื้อให้ต้องเอศุภชัยซื้อ แม่ให้ลูกจริงๆแม่ให้ลูกจริงๆนะ นะลูกนะ นะแม่ให้ลูก สวัสดีนะคะ
แม่คือผู้ให้ของจริงค่ะอย่างล่าสุดเลยกับพี่ตั๊กแตน
ค่ะ
ยังไงคะพี่เอ
ซื้อไปเท่าไหร่แม่
จริงๆเรื่องราคาพี่เอขอไม่บอกนะคะเรื่องราคาเรื่องราคาขอไม่บอกไอ้เนี้ยค่ะแต่เรื่องราวที่เรากับตั๊กแตนเนี่ยค่ะคือมีเรื่องราวกันมาคือพี่เอกับน้องตั๊กแตนเนี่ยคือคุณพ่อพี่เอเป็นคนชอบเพลงตั๊กแตนมากแล้วเคยจ้างตั๊กแตนไปร้องเพลงวันเกิดให้พ่อดูแล้วตั๊กแตนโทรมาบอกก่อนวันงานสักประมาณหนึ่งหรือสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนอะไรเนี่ยค่ะว่าพอดีหนูร้องเพลงของตัวเองไม่ได้แล้วนะคะแม่
ค่ะ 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 โอ้
พอดีหนูแบบพอดีไม่ได้ทำงานกับเอ่อบริษัทเดิมอย่างเนี้ยเราก็คิดในใจว่าเอ๊ะแล้วน้องก็บอกว่า
ค่ะค่ะ
หนูจะยกเลิกได้นะพี่เอก็บอกไม่เป็นไรลูกลูกร้องเพลงไหนก็ได้เพราะว่าเราอะรักลูกไอ้เนี้ยค่ะแล้วเราเห็นใน TikTok อะค่ะที่ตอนนี้เขาแชร์กันไอ้เนี้ย
อ๋อ เราได้เจ็ดได้ค
ใช่ร้องได้เจ็ดคำแล้วเรารู้สึกว่า อ้าวเราก็รู้จักเขามาสี่ปีแล้วแล้วเราก็พูดคุยโทรคุยกันทุกเรื่อง
ำค่ะ
อะไรทุกอย่างไอ้เนี้ยแล้วทำไมเวลาลูกสาวเราเหมือนเขามีความทุกข์ไอ้เนี้ย
ค่ะ
ทำไมเราอยู่เฉยๆทำไมเราไม่ไม่ไปช่วยไอ้เนี้ยก็คิดในใจว่าหาวิธีที่จะช่วยเขาไอ้เนี้ยค่ะก็เลยได้พูดคุยกับทางแกรมมี่ซึ่งทางแกรมมี่ก็น่ารักมากไอ้เนี้ยค่ะก็มอบหมายขายลิขสิทธิ์ทุกอย่างด้วยดีไอ้เนี้ยพี่เอก็เลยได้มีวันนี้วันที่ เออเราก็ซื้อมาเสร็จแล้วสักระยะหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
เราก็แบบว่าเออน้องตั๊กแตนว่างไหมลูกมาสอนร้องเพลงให้พี่เอที่บ้านหน่อยได้ไหมไอ้เดี๋ยวคือจริงๆแล้วเป็นแผนการอยากเซอร์ไพรส์ไอ้เดี๋ยวเขาก็มาสอนแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหนูสอนเพลงหนูหนูอาจจะร้องได้แค่เจ็ดคำไอ้เดี๋ยวเราก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วนะลูกต่อไปนี้ลูกจะไม่ต้องร้องแค่เจ็ดคำแล้ว
เออ โอ้
เพราะว่าแม่ซื้อลิขสิทธิ์ทั้งหมดให้ลูกหมดแล้วไอ้เดี๋ยวค่ะ เขาก็ช็อกไอ้เดี๋ยวค่ะเขาก็น้ำตาไหลไอ้เดี๋ยว
ค่ะ
เราก็รู้สึกแบบเหมือนดีใจกับความสุขของผู้หญิงคนหนึ่งไอ้เดี๋ยวเหมือนเหมือนคนชอบมองว่าเพศเราจะเปย์แต่ผู้ชายไอ้เดี๋ยวเราก็อยากให้ผู้หญิงทั้งประเทศรู้ว่าพี่เอเปย์ผู้หญิงด้วยนะคะลูกไม่ได้เปย์แต่ผู้ชายอย่างเดียวไอ้เดี๋ยวก็
โอ้
พี่เอค่ะทั้งหมด
ทุกเพลงเลยค่ะทุกเพลง
ทั้งหมดที่เป็นตั๊กแตน
ทั้งชีวิตการเป็นนักร้องของตั๊กแตนต่อไปนี้ตั๊กแตนจะร้องเพลงได้หมดทุกเพลงของแกรมมี่นะคะ
พี่เอ ลิขสิทธิ์มันไม่ได้ถูกๆนะ
นะครับ ไม่ถูกไงคะเลยซื้อให้ต้องเอศุภชัยซื้อ หนึ่งปีค่ะหนึ่งปีนะคะแล้วแกรมมี่ก็น่ารักนะคะแถมเดือนให้ด้วยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
อ่า โอ้ ค่ะ
มันมันต้องเป็นหลักสิบ
เออ
บวกไปเลย
จริงๆเออแม่ไม่ขอพูดเรื่องตัวเลขดีกว่าลูกไอ้เนี้ยแม่ขอพูดเรื่องความแบบเหมือนกับพี่บอกตั๊กแตนแล้วว่าพี่เอใช้ความรักในการเดินทางพี่รักหนูพี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่ซื้อให้หนูอะมันมีคนแก่หรือว่าเด็กหรือว่าวัยรุ่นหรือวัยน้องพวกเราที่เราฟังเพลงหนูอยู่หรือไม่ก็ลูกสาวพี่เออะเขาบอกว่าเขาอยากฟังเพลงตั๊กแตนก่อนตายสักครั้งหนึ่งไอ้เด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 โอ้
ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะพี่เอซื้อให้ตั๊กแตนได้ร้องแล้วเหมือนพี่เอจะดีใจทุกครั้งเวลาเห็นน้ำตาของความสุขจากน้องๆผู้หญิงไงเด้อพี่รู้สึกว่าดีใจดีใจมากที่อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์เล็กๆอะค่ะให้กับผู้หญิงคนหนึ่งไงเนี้ยค่ะทุกๆคนเลยนะคะถ้ามีอะไรให้ช่วยได้บอกเลยนะคะน้องๆนักข่าวด้วยเหมือนกันไม่ใช่แค่จะเป็นศิลปินดาราไอ้เนี้ยค่ะ
แสดงว่าเรา ค่ะ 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 ค่ะ
เหมือนเหมือนถ้ารักแล้วพี่เอก็คือพร้อมทุ่มไม่ไม่ว่ามูลค่าเท่าไหร่
ใช่แต่เราก็ต้องเป็นพี่น้องกันก่อนเราต้องรักกันก่อนเราต้องช่วยเหลือกันก่อนไม่ใช่ว่าอยู่เป็นใครแล้วจะดูแลได้ตลอดเพราะว่าพี่เอก็ต้องดูแลคนเยอะเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นพวกเดียวกันแล้วเราต้องดูแลตลอดไปจนถึงวันตายเนี่ยค่ะ
ค่ะ ตั๊กแตนได้บอกอะไรกับพี่เอไหมหรือว่าอยากเขาก็จะทำอะไรเพื่อ
ตอนนี้เขา
เขาก็ดีใจมากเขาบอกว่า
พี่เอไหม
ให้พี่เอพูดไปเลยพี่เอบอกว่าพี่เอเป็นคนให้แล้วไม่อยากพูด
ค่ะ
ถ้ามีอะไรให้ทุกคนไปถามตั๊กแตนเองแล้วกันความรู้สึกของเขาอย่างเนี้ยค่ะแต่
อ่า อืมอืม
เราเป็นผู้ให้เราก็ได้แค่นี้ค่ะบอกทุกคนว่าให้แล้วนะคะไอ้นี้ค่ะ
แล้วก็แตนบอกอะไรพี่เอบ้าง
เขาบอกขอบคุณพี่เอมากขอบคุณแม่มากไอ้เนี้ยคือเขาแอบดูเราอยู่ตลอดจริงๆคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่เอกับตั๊กแตนอ่ะสนิทกันเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะโทรมาปรึกษาทุกเรื่องไอ้เนี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยเราก็เป็นประโยชน์ให้เขาให้เขารู้สึกน้ำตาไหลด้วยความสุขไอ้เนี้ยค่ะพี่เอว่าคนไทยทั้งประเทศหลายคนที่รักเขาก็ดีใจตามพี่เอไอ้เนี้ยค่ะ
ค่ะ เออ ไหนๆเป็นคนซื้อแล้วร้องตั๊กแตนสักเพลงหนึ่งไหม
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้อ่ะร้องต่อเร็วลูกเหงาก็รู้เลยอ่ะร้องร้องร้อง
เออ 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 เก่งมาก
เนี่ยค่ะได้แค่นี้เนี่ยค่ะเจ็ดคำไหมคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทน
เออ ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่เอขอแกมมี่แล้วว่าพี่เอขอไว้ด้วยคนนะเดี๋ยวถ้าพี่เอร้องเกินเจ็ดคำแกมมี่ไม่ว่านะคะเดี๋ยวค่ะ
เออ
คือพี่อ้ำเนี่ยพี่อ้ำเป็นคนที่ชอบคาเทียเดี๋ยวแล้วพี่อ้ำก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกำไรอ่ะพี่อ้ำบ่นบ่นว่าสวยแล้วก็ชอบและพี่เอกับพี่อ้ำอะค่ะอยู่กันมายี่สิบห้าปีเต็มๆไอ้เนี้ยกับที่พี่อ้ำทำให้เป็นเอศุภชัยทุกวันนี้ซึ่งมูลค่าแบบพี่เอรู้สึกว่ามันมากกว่านั้นแล้วก็พี่เอก็เลยรู้สึกว่าเขาอยู่กับเรามายี่สิบห้าปีอ่ะกับกำไรวงหนึ่งไอ้เนี้ยเราซื้อให้เขาไอ้เนี้ยพี่เอก็ว่ามันสมควรไอ้เนี้ยค่ะก็เลยได้ซื้อให้พี่อ้ำไปไอ้เนี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
ด้วย ค่ะ อ่า
เพราะว่าสลักชื่อไปแล้วยังไงคะพี่เอ
พี่อ้ำอ่ะหัวการค้าตลอดเลยพี่เอก็สลักชื่อที่กล่องใช่บอกค่ะว่าอ้ำแกก็บอกว่าเนี่ยฉันไปขายต่อไม่ได้แล้วนะเนี่ย่
ค่ะ ค่ะ ใช
พี่เอก็เลยแซวว่าเนี่ยหลานฉันก็มีเป็นหลานสาวด้วยไอ้เนี้ย
อืม
ให้หลานได้นะถ้าพี่อ้ำเบื่อแล้วไอ้เนี้ยพี่เอก็แกก็เลยอยากให้พี่เอซื้อกำไรเหมือนแกแต่พี่เอบอกว่าพี่เอขอเป็น
อ๋อ ค่ะ พอแล้วกันเออ
สร้อยคอด้วยแล้วก็กำไรด้วยอะไรแบบหลายๆอย่างผสมกันไปเรื่อยๆแต่วันนี้ก็ใส่สร้อยคอเพราะว่าเป็นเกาะอกไอ้เด้อ
ค่ะ เออต้องโชว์
แล้วช่วงนี้ยังไถ่เงินพี่เอไหม
วันนั้นไม่ไถค่ะเพราะว่าไถซอยเดี๋ยวค่ะแต่พี่ว่าครั้งหน้าถ้าเจอได้จะไถต่อเดี๋ยวค่ะ
เพราะได้ เพราะสร้อยได้เป็นหลายละ <laughs>